สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนถักโบน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่นางใช้ไหมพรมขนาด4พายถักค่ะ ก็เป็นการถักที่ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมกันเลยค่ะ ใช้เข็มขนาดเบอร์4ค่ะ ไหมพรมสีเหลือง ขนาด4พายเริ่มต้นด้วยการทำ magic ring ก่อนนะคะ เสร็จแล้วถักล็อก magic ring ของเราไว้1ครั้ง ถัก single crochet หรือว่าถักธรรมดา6ครั้งค่ะ แล้วดึงรูดให้กระชับค่ะ ถักเชื่อม magic ring ของเราตรงนี้นะคะ1ครั้ง เสร็จแล้ว ถัก single crochet ยังห่วงโซ่ถัดมา2ครั้งค่ะ จิ้มลงไปอย่างที่เดิมนะคะ2ครั้ง เสร็จแล้วโซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็เชื่อมลงมาตรงนี้ค่ะ ถักล็อกไว้1ครั้งค่ะ ลอดผ่านห่วงโซ่นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วถัก V ทั้งหมด 6V ค่ะ V ก็คือการถัก X ซ้ำลงไปยังจุดเดิม2ครั้งนะคะ 1V ค่ะ 2V 3V ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ X ทั้งหมด6ครั้งนะคะ เสร็จแล้วโซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ แล้วก็เอามาเชื่อมข้างล่างตรงนี้นะคะ ตรงหลักแรกก่อนที่เราขึ้นโซ่ถัก C 1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วถัก X ทั้งหมด4ครั้งค่ะ ในแต่ละห่วงโซ่เลยค่ะ ส่วนไหมตรงนี้เราสามารถรวบเก็บไปด้วยกันได้เลยนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วถัก C ลอดผ่านห่วงโซ่ค่ะ 1 ครั้ง ต่อไปค่ะ double crochet ค่ะ หรือว่าการถักพอ1คอลงไปในห่วงที่เราทำไว้ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ 15 double crochet หรือว่า 15 พอ1คอนะคะ ถัก F ไปทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ มา 15 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปจิ้มลงไปยังห่วงโซ่ถัดมาค่ะ ถักลอดผ่าน 1 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วโซ่ 8 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ ถัก double crochet 1 ครั้งค่ะ จิ้มลงไปยังห่วงโซ่ถัดมาเลยนะคะ double crochet หรือว่าพอ1คอค่ะ ทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ 2 3 4 ค่ะ เสร็จแล้วถัก half double crochet ค่ะ ถัก single crochet หรือว่าถักธรรมดา 1 ครั้งค่ะ ถัก C 1 ครั้งค่ะ ลอดผ่านห่วงโซ่ แล้วก็จิ้มเข็มลงไปยังหลักถัดมาเลยนะคะ ถักลอดผ่านห่วงโซ่ 1 ครั้งค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วโซ่ 8 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 double crochet หรือว่าพอ1คอทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ ในแต่ละห่วงโซ่นะคะ เสร็จแล้วถัก half double crochet 1 ครั้งค่ะ ถัก X 1 ครั้งหรือว่าถักธรรมดานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วถัก C ลอดผ่านห่วงโซ่1ครั้งค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปยังหลักถัดมาค่ะ ลอดผ่านห่วงโซ่1ครั้งค่ะ จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ถัก double crochet หรือว่าพอ1คอค่ะ เข้าไปในห่วงตรงนี้เลยนะคะ ทั้งหมด15ครั้งค่ะ15 double crochet หรือว่า15พอ1คอนะคะ ค่ะ ได้มาครบ15 double crochet แล้วนะคะ จิ้มปลายเข็มลงไปยังหลักที่2ค่ะ 1 2 ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถักลอดผ่านห่วงโซ่1ครั้งค่ะ ดึงไหมเลยค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเก็บชิ้นงานค่ะ เราจะเก็บไหมตรงนี้นะคะ มันใช้เข็มเบอร์เล็กมาเก็บค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเข็มสอยก็ได้นะคะ เย็บเก็บค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมออกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สำหรับโบจิ๋วน่ารักน่ารักนะคะ ลองถักดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะชวนทำอะไรไปติดตามด้วยกันค่ะ